ความเดิมตอนที่แล้ว ฟ้าหรือปอบประแชมได้เข้าปะทะกับบุคคลปริศนาทั้งสองคน นั่นคือหญิงชราและชายตัวใหญ่ ทางชายตัวใหญ่โดนฟ้าเล่นงานหมอบภายในครั้งเดียว ส่วนหญิงชรา เธอมีอาคมและปอป่าซึ่งเป็นทาสคอยรับใช้ทำให้ฟ้าจัดการหญิงชราได้ยากนัก สุดท้ายฟ้าก็ชนะมาได้โดยคำบอกใบ้ของชายตัวใหญ่ ประกอบกับเขายอมมอบหัวใจ ซึ่งเป็นการเสียสละครั้งสุดท้ายให้กับหญิงสาวนามว่าฟ้า หญิงสาวกินมันทำให้ร่างกายฟื้นฟู แล้วก็เดินกลับมายังหมู่บ้าน ที่ซึ่งทุกคนหลับไหลในมนต์สะกดของเธอ ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บรรยากาศรอบกายมืดมิด ไม่มีแม้แต่แสงเดือนและดวงดารา อีกทั้งเสียงของคลื่นทะเล หรือเสียงลมที่พึงควรจะมีตามธรรมชาติก็ไม่มี เสียงของสิ่งเดียวที่ผิดแปลกไปจากบริเวณนี้ มันก็คือเสียงของผู้มาเยือนทั้งสี่ นั่นคือกอแร้ พบ ลุงคม และลุงศรี หลังจากชายทั้งสี่ทึ่งในสิ่งที่พบเจอ นั่นก็คือซากเรืออับปาง อันเป็นเรือหลายยุคหลายสมัย พวกเขายังคงต้องเดินทางกันต่อ เพื่อทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจในการเข้ามาเยือนที่นี่ ขณะกำลังเดินลัดเลาะไปตามเรืออับปาง หรือแม้แต่โขดหินต่างๆอยู่นั้น ความหวังมันก็เริ่มลิบหลีลง เหตุไม่มีอะไรบ่งบอก หรือพูดถึงเกี่ยวกับมีดหมอของพรานลือเลย อีกทั้งซากเรืออับปางมากมาย แน่นขนาดในที่แห่งนี้ มันมากมายเสียจนเพียงแค่เห็น ก็ทำให้ท้อใจได้แล้ว พบก็พูดว่า เราพอเถอะ แล้วออกจากที่นี่กันดีกว่าไหม พวกเราค้นหามีดหมอนั่นมาพักใหญ่แล้ว ผมเดินจนขาลาก ก็ยังไม่มีวี่แววของมันเลยแม้แต่นิดเดียว พบกล่าวขณะเดินตามหลังทุกคนทำให้ลุงศรีชายผู้มั่นใจทุกอย่าง และดื้อรั้นจะเอามีดหมอของพรานลือมาตลอด ไม่เถียงหรือพูดออกมาสักคำ ดูเหมือนว่าชายผู้เป็นตัวตั้งตัวตีจะเริ่มท้อใจในสิ่งที่กระทำแล้วด้วยทันใดนั้นก่อแร้ก็พูดขึ้นมาว่า พวกท่านจะยอมแพ้เพียงแค่นี้หรือครับ ผมไม่ยอม พวกท่านจะต้องหามันให้เจอ ไม่เช่นนั้น ชาวบ้านตาดำๆพวกนั้นจะเป็นอย่างไร พวกท่านเป็นคนของทางการไม่ใช่หรือไง หาวิธีทำอะไรสักอย่าง ก่อแร้พูดย้ำด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ ลุงคมจึงพูดขึ้นมาว่า แล้วให้พวกเราทำอย่างไรเล่า มันหาไม่เจอจริงๆ เราค่อยหาวิธีอื่นช่วยชาวบ้านก็ได้ แบบนี้เหมือนพวกเราปิดตาเดินท่ามกลางอยู่ความมืด บนซากเรือนับร้อยนับพัน ไม่สิ นับหมื่นเห็นจะได้ ไม่มีวี่แววของสิ่งที่พวกเราตามหาเลยแม้แต่น้อย ยิ่งเดินมันก็ยิ่งเสียเวลาเปล่า ราวกับกำลังเอาชีวิตไปทิ้ง นี่ขนาดว่าพวกเรายังไม่เจอปอบหรือผีตายโหงสักตนเลยนะ มันยังลำบากถึงขนาดนี้ แล้วหากพวกเราเอาชีวิตมาทิ้งในทะเลผี ใครจะเป็นคนปกป้องพวกชาวบ้านชาวเลเล่าคิดหน่อยสิวะ ไม่รู้แหละข้าคนหนึ่งเห็นด้วยกับความคิดของไอ้หนุ่มนั่น เราควรจะพอแค่นี้จริงไหมวะไอ้สี ลุงคมกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังและหันไปถามลุงสีซึ่งตอนนี้ชายนามว่าสีทำหน้าตาสลดคอตกผิดหวังในสิ่งที่ต้องยอมรับนั่นคือการล้มเลิกตามหามีดหมอของพรานลือลุงสีพยักหน้าในคำพูดของลุงคมดูเหมือนว่าแกจะเห็นด้วยโดยไม่มีคำโต้แย้งออกมาซึ่งทำให้ก่อแร้ที่ยืนอยู่อย่างเงียบๆถึงกับต้องพูดขึ้นมาว่า แล้วพวกท่านจะกลับไปที่เรืออย่างไรเล่า ในเมื่อพวกเราเดินออกมาพักใหญ่แล้ว ห่างไกลจากเรือที่พวกเราอาศัยมาพอควร พบยิ้มก่อนจะพูดว่า เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกกอแระ ผมคนเดินท้ายขบวนมีหน้าที่ทำสัญลักษณ์ตามทางที่พวกเราเดินมาอยู่แล้วซึ่งผมก็ใช้หินและสีที่อยู่บนเรือ ขีดทาเรือหรือหินทุกก้อนที่พวกเราเดินผ่านไม่ต้องเป็นห่วงพบกล่าวด้วยท่าทางภาคภูมิใจซึ่งก่อแร้ก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากยืนมองชายทั้งสามเดินรวมกันเพื่อจะกลับไปยังเรือประมงล้มเลิกภารกิจนี้ ขณะพวกพบกำลังเดินกลับไปยังเรือลำเดิมที่เพิ่งเดินผ่านมาและทำสัญลักษณ์บอกทางกลับเอาไว้นั้นลุงสีเหลือบมองกอแร้ที่อยู่ข้างหลังของตนซึ่งชายวัยกลางคนชาวเลยืนนิ่งมองตามหลังชายทั้งสามโดยที่เขาไม่ได้คิดจะเดินตามเลยแม้แต่ก้าวเดียวทำให้ลุงสีคิดในใจว่าก่อแร้มันมีแผนอะไรในใจหรือเปล่าดูท่าทางของมันไม่ได้ร้อนรนเลยแม้แต่น้อย ทั้งทั้งที่มันอยากได้มีดหมอเล่มนั้นจนตัวสั่น ลุงสีได้แต่คิดและเดินต่อส่วนลุงคมเหลือบหันมองก่อแร้แกจึงถามขึ้นมาว่า เอ็งไม่กลับหรือไง ยืนนิ่งไม่ขยับพวกข้าทิ้งไว้ที่นี่นะ หากไม่รีบเดินตามมา ก่อแร้ไม่ได้ตอบอะไรเอาแต่จ้องมองด้วยใบหน้านิ่งๆทำให้ลุงคมต้องสบถพูดออกมาเบาๆว่า มันเป็นบ้าอะไรของมันวะ จังหวะที่ลุงคมกำลังหันกลับไปทางพวกลุงสีที่เดินนำไปก่อนแล้วนั้นเสียงร้องด้วยความตกใจของลุงสีดังนำมาก่อนเรียกลุงคมให้มาดูซึ่งลุงคมไม่รอช้ารีบวิ่งตามเสียงของลุงสีกระทั่งมาเจอลุงสีกำลังยืนตาโตอยู่มุมหนึ่งของซากเรือตรงหน้าของเขามีสัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ทางกลับและดูไม่ผิดแปลกอะไรจนทำให้ตกใจทำให้ลุงคมรีบถามขึ้นมาว่า แหกปากร้องเสียงดังมีอะไรหรือเปล่าเบาเสียงหน่อยไม่ได้หรือไงวะประเดี๋ยวพวกผีตายโหงหรือปอบป่ามันก็โผล่หัวออกมาหรอกลุงสีได้ยินจึงชี้ไปยังอีกจุดที่อยู่ใกล้ๆกับลูกศรที่พบใช้หินขีดปรากฏว่ามันมีลูกศรอีกอันซึ่งชี้ไปยังคนละทิศ ยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อชำเลืองตาไปอีกเล็กน้อย ก็เห็นลูกศรชี้ไปยังอีกทิศหนึ่งซึ่งลูกศรบอกทางดูสเปสปามั่วซั่วไปหมดขณะลุงคมสับสนแกก็คิดขึ้นมาได้ว่าไม่เห็นไอ้ภพอยู่ใกล้ๆแกจึงคิดจะพยายามกวาดสายตามองหาชายหนุ่มทว่าจังหวะนั้นเองภพก็เดินปลีเข้ามาทางข้างหลังของลุงคมพอดีทำให้ลุงคมตกใจสะดุ้งเฮือกก่อนจะถามว่าไอ้ภพเอ็งหายหัวไปไหนมาวะ อีกทั้งจู่ๆก็โผล่มาเอาซะข้าเกือบหัวใจวายตาย ภพที่กำลังหน้าตาตื่นก็พูดขึ้นมาว่า ลุงผมเจอแบบเดียวกันที่เรือลำอื่นที่พวกเราเดินผ่านมานะ มันมีรอยขีดไปทางอื่นนอกจากทางกลับแต่สีที่ทาบนหินโสโครกยังอยู่ดีสิ้นคำลุงคมที่ได้ยินก็เริ่มเข้าใจสถานการณ์จึงพูดขึ้นมาว่า แล้วมันเป็นฝีมือของใครเล่าลุงศรีพูดแทรกขึ้นมาว่าหรือเป็นฝีมือของผีไทยหงวะสิ่งลี้ลับในสถานที่นี้หรือเปล่า ลุงคมก็สวนลุงศรีทันทีว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน เอ็งเคยเห็นผีจับหินขึ้นมาขีดขีดเขียนเขียนหรือเปล่าวะ ข้ารับประกันได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ ลุงคมกล่าวย้ำถึง2 ครั้งแล้วจู่ๆลุงศรีก็ตาโตทำท่าทางเหมือนคิดอะไรออกก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ไอ้กอแร้งั้นหรือ เพียงแค่ลุงศรีพูดออกมาเช่นนี้ทำให้พบกับลุงคมมีท่าทีตกใจขึ้นด้วยเช่นกันขณะลุงศรีพูดจบไม่ถึงอึดใจใบหน้าของลุงศรีเริ่มยับมือกำหมัดแน่นดูออกว่าเขาโมโหนักแล้วลุงศรีแกก็เดินผ่ากลางพบกับลุงคมจนไหลกระแทกกับชายทั้งสองมุ่งตรงไปยังกอแร้ที่ยังคงยืนอยู่จุดเดิม ลุงคมกับพบเดินปรีตามลุงศรีไปติดๆเพื่อจะห้ามชายวัยกลางคนผู้นี้เอาไว้แต่ทว่าลุงศรีแกไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเดินตรงเท้ากระทืบเสียงดังจนมาถึงกอแร้ซึ่งกอแร้ก็ยืนมองด้วยสายตาเย็นชาและนิ่งลุงศรีพุ่งตรงเข้าไปคว้ามือของกอแร้กระชากออกมาดูซึ่งจังหวะนั้นลุงคมจะเข้าห้ามปรามกลัวว่าเรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้แต่ทว่ายังไม่ทันได้พูดห้ามอะไรออกมาจากปากดวงตาที่ทอดมองไปยังมือของกอแร้เห็นซึ่งรอยแดงๆและรอยถลอกของบาดแผลอันเกิดจากกรรมบางสิ่งแน่นๆมานานขณะทุกคนกำลังชะงักนิ่งอยู่ลุงศรีหันมาพูดกับภพว่าไอ้ภพเอ็งยื่นมือที่กำหินที่ขีดทำสัญลักษณ์ออกมาให้ข้าดูหน่อย ชายหนุ่มไม่รอช้ายื่นมือแบออกมาเทียบกับกอแร้ทันทีซึ่งรอยแผลบนมือของภพมันไม่ต่างจากกอแร้เท่าไหร่นักมันทำให้ชายทั้งสามแหงนหน้ามองชายชาวเลจ้องเข้าไปในลูกตาของมัน โดยไม่ได้พูดอะไรสักประโยคซึ่งกอแร้ก็รู้ว่าพวกภพจ้องตนทำไมทำให้เขาพูดขึ้นว่า ใช่ มันเป็นฝีมือของข้าเอง ก่อแร้พูดจบไม่ถึงอึดใจลุงศรีเปลี่ยนจากจับมือของก่อแร้มากระชากคอของเขาแทนโดยใช้มือทั้งสองข้างกระชากคอเสื้อดึงขึ้นผลักไปชนกับผนังของซากเรือที่อยู่ใกล้ๆจนเสียงดังก่อนจะพูดขึ้นมาว่ามึงทำบ้าอะไรของมึง ลุงศรีกล่าวด้วยความโมโหท่ามกลางความตกใจของภพและลุงคมลุงคมตั้งสติได้ก็รีบเข้ามาห้ามลุงศรีแต่ในจังหวะที่ลุงคมกำลังห้ามลุงศรีอยู่นั้นจู่ๆก่อแร้ก็พูดขึ้นมาว่า สาเหตุที่ข้าทำก็เพราะว่า เพื่อเหตุการณ์ที่พวกท่านจะถอดใจเช่นนี้ ลุงศรีได้ยินถึงกับอยากจะซัดหน้าก่อแร้สักหมัดแต่ทว่าลุงคมก็ขอร้องเอาไว้โดยพูดห้ามปรามว่า ตอนนี้พวกเราต้องรวมกลุ่มกันก่อนเรื่องอื่นค่อยว่าทีหลังไอ้ภพเอ็งจำลูกศรที่เอ็งวาดได้ใช่ไหม ลุงคมกล่าวชะเง้อพูดไปทางภพซึ่งชายหนุ่มมีท่าทีเลิกลากก่อนจะพูดว่า ผมก็ไม่แน่ใจเพราะพวกเราเดินออกมาไกลพอควรถ้าซากเรือที่พวกเราเพิ่งจะเดินผ่านมา 7-8 ลำแรกแล้วก็ผมอาจจะพอจำได้แต่ที่เหลือผมไม่แน่ใจ คำตอบของภพทำให้ทุกคนถึงกับชะงักนิ่ง จนทำให้ลุงศรีระเบิดอารมณ์ออกมาปล่อยหมัดพุ่งตรงไปที่ใบหน้าของกอแร้ ทว่าก่อนที่หมัดจะถึงใบหน้ากอแร้ชายชาวเลมันก็พูดขึ้นมาว่า ข้าจำได้ คำพูดสั้นๆของกอแร้มันหยุดหมัดของลุงศรีที่เกือบจะถึงใบหน้าได้ชะงักซึ่งลุงศรีก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่จ้องตารอฟังคำอธิบายของคำพูดนั้นกอแร้ไม่รอช้าพูดต่อว่าข้าจำได้ว่าทางกลับมันเป็นทางไหน อย่าลืมว่าข้าเป็นชาวเลการสังเกตทิศทางและความทรงจำเป็นเรื่องสำคัญในการออกทะเล กอแร้กล่าวด้วยท่าทางเฉยๆไม่ได้มีการเกรงกลัวท่าทีหรืออารมณ์ฉุนเฉียวของลุงศรีเลยแม้แต่น้อยประกอบกับสายตาที่มองสวนลุงศรีมันเป็นสายตาของคนมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ภายในกายมากโข กอแร้ไม่ได้พูดอะไรต่อนอกจากใช้มือแกะมือของลุงศรีที่จับคอเสื้อตนออกจากนั้นก็พูดต่อว่าสีที่พกมามันก็คงหมดไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นพวกเรายังต้องใช้การขีดเขียนทำสัญลักษณ์และเดินกลับได้ ต่อไปนี้ข้าจะเป็นคนขีดเองโดยข้าขีดในตรงจุดที่พวกท่านไม่เห็น ซึ่งหากอยากจะหาพวกท่านก็ต้องใช้เวลามากโขการเดินทางมันต้องดำเนินต่อไปก่อและกล่าวทำให้พวกภพเข้าใจรอยที่ขีดเขียนมากมายข้างๆกับรอยขีดเขียนของชายหนุ่มทันทีแสดงว่ารอยขีดพวกนั้นมันเป็นรอยขีดหลอกทำให้พวกภพสับสนส่วนสาเหตุที่ก่อแร้มันมั่นใจในวาจาจำทางกลับได้แสดงว่ามันต้องขีดสัญลักษณ์เอาไว้ในจุดไหนสักที่ซึ่งเป็นที่พวกภพไม่มีวันหาเจอนอกจากมันคนเดียวหลังจากพวกภพคิดได้แล้วพวกเขาก็ต้องเดินตามแผนของกอแร้ต่อโดยไม่มีทางเลือกซึ่งเป็นอีกครั้งที่พวกภพพ่ายแพ้ให้กับชายชาวเลคนนี้ ดูเหมือนว่าก่อแร้มันจะกุมชะตาทุกคนเอาไว้ในมือของตนหมดแล้ว จากนั้นทุกคนจัดขบวนแถวออกเดินทางกันต่อ ซึ่งเป้าหมายของเส้นทางข้างหน้าเส้นต่อไป นั่นก็คือซากเรือสำเภาเก่าๆลำหนึ่ง ทั้งหมดไม่รอช้า เดินตรงไปยังรูช่องโหว่ใต้ท้องเรือ ซึ่งขนาดมันเท่ากับสอดตัวเข้าไปได้พอดี หลังจากที่ทุกคนเข้ามาภายในกันหมดแล้ว พบว่าสถานที่ภายในที่เข้ามาในตัวเรือ มันเป็นกระดูกงูของเรือ ซึ่งอยู่ข้างล่างสุด ทุกคนพยายามกวาดสายตามองไปรอบๆ โดยมีไฟฉายติดหัวของลุงคมส่องสว่างให้แสงเพียงแค่สิ่งเดียว จู่ๆพบก็พูดขึ้นว่า ไอ้เรือลำนี้มันใหญ่ขนาดไหนกันเชียว ตอนมองจากข้างนอกก็เห็นแค่เงาๆ นึกว่าเป็นซากเรืออับปางผุพังเป็นส่วนใหญ่ แต่ภายในนี้ยังดูสมบูรณ์อยู่เลย แล้วเราจะเดินผ่านมันไปได้อย่างไร หรือว่าเราต้องออกทางเดิมแล้วก็เดินอ้อมไป พบกล่าวจบไม่ถึงอึดใจ ก็แรกก็พูดขึ้นมาว่า พวกเราเดินอ้อมไปไม่ได้หรอก เพราะปลายเรือและหัวเรือมีแต่น้ำทะเลสีดำทมิฬไม่มีทางเดินไปต่อ ก็แรกพูดจบ ลุงศรีก็ผงพูดขึ้นมาว่า อ๋อ ข้าว่าแล้ว เอ็งหายหัวไปไหนเมื่อกี้ ช่างรอบคอบจริงๆเลยนะ ชายวัยกลางคนกล่าวเชิงเหน็บแนมทำให้ลุงคมพูดขึ้นว่า พอพอไอ้สีเลิกทะเลาะ เอ็งดูเหมือนเด็กเข้าทุกที ตอนนี้พวกเราต้องหาทางเดินไปต่อ ออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน คำพูดของลุงคมทำให้ลุงศรีหยุดป่า แล้วก็เดินไต่ตามกระดูกงูของเรือต่อ ขณะเดินสำรวจกระดูกงูของเรืออยู่นั้น ทุกคนสังเกตเห็นว่ามันมีรูเล็กๆ ขนาดเท่ากับหัวของคน มากมายเต็มพื้นไปหมด อีกทั้งสภาพยังดูเก่า ไม้ผุพังจนเห็นพวกเพลี้ยทะเลหรือเปลือกหอยเล็กๆ เกาะตามพื้นไม้ด้วย ถึงกระนั้นมันก็เป็นแค่ซาก พบยืนมองซากพวกนี้อย่างพินิจจนลุงศรีเห็นท่าทางก็พูดขึ้นมาว่า อะไรของเอ็งวะไอ้พบ มองซากเปลือกหอยพวกนี้อยู่ตั้งนานสองนาน นู่น ไอ้กอแรกกับไอ้คมกำลังเดินไปนู่นแล้ว พบที่ยังคงมองซากพวกนี้ไม่วางตา ก็พูดกับลุงศรีว่า ลุง ไม่คิดว่ามันแปลกๆบ้างเหรอ ซากพวกนี้มันต้องเก่าหรือสภาพดูไม่ได้มากกว่านี้ไม่ใช่หรือไง แต่ทำไมมันดูเหมือนกับยังเป็นซากใหม่ๆ พบกล่าวเสร็จก็ยกข้อมือข้างที่สวมนาฬิกาขึ้นมาดู ซึ่งเข็มนาฬิกาก็ยังคงวิ่งวนหมุนอยู่เช่นเดิม พบเริ่มหน้าตาคิ้วขมวดขณะดูเข็มนาฬิกาทันใดนั้นดวงตาของชายหนุ่มเบิกโตก่อนจะหันไปพูดกับลุงศรีว่า เวลาในสถานที่แห่งนี้มันถูกหยุด เขากล่าวด้วยท่าทางตกใจ ลุงศรีสวนถามชายหนุ่มว่า หมายความว่าอะไรวะข้าเริ่มสับสน ผมไม่ได้ตอบลุงศรีกลับเรียกลุงคมและก่อแร้มาหาตน เมื่อชายทั้งสองมาถึงชายหนุ่มก็รีบพูดอธิบายว่า เห็นซากพวกนี้ไหม มันยังดูใหม่ราวกับว่าเรือลำนี้มันเพิ่งจะหลุดเข้ามาในที่นี่ไม่นานประกอบกับนาฬิกาของผมมันวิ่งทวนเข็มอีกทั้งน้ำทะเลที่ควรจะมีคลื่นกลับนิ่งสนิทแม้จะไม่แน่ชัดแต่ผมรู้สึกว่าเวลาในที่แห่งนี้มันหยุดนิ่ง พบกล่าวเสร็จไม่ถึงอึดใจเสียงน้ำผุดค่อยๆดังขึ้นอย่างเบาๆแม้มันจะเบาแต่ด้วยที่ทุกอย่างมันเงียบสงัดจึงทำให้ได้ยินเสียงน้ำผุดได้อย่างชัดเจนทุกคนเบี่ยงสายตามองไปยังจุดที่เกิดเสียงดวงตาของแต่ละคนเบิกโพลงเหตุว่าเสียงน้ำผุดมันเกิดจากรูที่พวกคณะเดินทางมองซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่ามันต้องมีอะไรตามมาแน่ๆทำให้ลุงคมพูดขึ้นมาว่า เราออกจากใต้ท้องเรือลำนี้ก่อนกลับทางเดิม พูดเสร็จลุงคมวิ่งนำย้อนกลับทันทีขณะวิ่งอยู่น้ำที่ผุดขึ้นมามันก็เริ่มสูงขึ้นเลยตาตุ่มของพวกคณะเดินทางเสร็จแล้ว ทันใดนั้นมีมือแห้งกลางกรงเล็บแหลมคมพุ่งขึ้นมาหวังจะคว้าเท้าของภพเอาไว้แต่ดีที่ว่าภพนั้นกระโดดหลบทันชายหนุ่มร้องด้วยความตกใจแล้วก็วิ่งออกจากจุดนั้นโดยชำเลืองสายตามองเจ้ามือที่พุ่งขึ้นมาซึ่งก็คือเงือกพรายน้ำนั่นเองแล้วมันไม่ใช่แค่จ้องจะจับภพคนเดียวเท่านั้นพวกคณะเดินทางคนอื่นๆก็โดนด้วยเช่นกัน ด้วยที่ว่ารูใต้ท้องเรือมันมีอยู่มากทุกช่องทุกรูมันมีไอ้เงือกพรายน้ำดักรอพวกคณะเดินทางหมด มันเป็นภาพชวนสยองถึงกับทำให้ใจของพวกคณะเดินทางเต้นละลัวแทบจะพุ่งออกมาจากอก ลุงคมที่วิ่งนำหน้าอยู่ตะโกนขึ้นมาอีกว่าระวังมือของไอ้เงือกพรายน้ำให้ดีสิ้นคำลุงคมเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อกอแร้ที่วิ่งตาลีตาเหลือกหนีตายอยู่ก้าวเท้าเหยียบโดยไม่ระวังทำให้พื้นเรืออันเป็นไม้เก่าประกอบกับโดนน้ำท่วมในตอนนี้หักจนเท้าของเขานั้นทะลุลงไปกอแร้ตะโกนขอความช่วยเหลือพวกลุงศรีที่วิ่งนำไปหลายช่วงตัวแล้ว ทำให้พบกับลุงคมหันกลับไปมองทว่าลุงศรีก็พูดกับพรรคพวกตนว่าปล่อยไอ้เลวนั่นตายไปเสียเถอะ ลุงคมกับพบเห็นด้วยกับคำพูดของลุงศรีนักทางกอแร้มองพวกลุงศรีอยู่ราวกับรู้ว่าลุงศรีพูดอะไรชายชาวเลจึงตะโกนขึ้นมาว่า กูคนเดียวเท่านั้นที่รู้ทางกลับแล้วหากกูไม่กลับไปไอ้สองคนนั่นจะสังหารคนของพวกมึงสิ้นพวกลุงศรีได้ยินถึงกับหยุดวิ่งแต่ละคนกัดฟันด้วยความโกรธก่อนจะหันหลังกลับพุ่งตรงมาทางกอแร้ ซึ่งตอนนี้กอแร้กำลังโดนมือพวกเงือกพรายน้ำจับขาได้ด้วยเล็บเงือกพรายน้ำจิกไปยังขาของกอแร้จนโลหิตไหลซึมออกมาจากบาดแผล ทำให้กลิ่นของเลือดเรียกเงือกพวกพรายน้ำที่กำลังดักจับพวกคณะเดินทางมารวมยังชายนามว่ากอแร้ พวกมันว่ายน้ำมาอย่างรวดเร็วปากของเงือกพรายน้ำตัวแรกที่จับกอแร้ได้กำลังจะกัดงับกระชากขาของชายนามว่ากอแร้ทว่าจังหวะนั้นเองพวกเงือกพรายน้ำกรีดร้องส่งเสียงดังสนั่นราวกับว่าโดนไฟเผาร่าง มันแตกกระจายว่ายน้ำหนีจากขากอแร้ที่อยู่ใต้น้ำไอตัวที่จับขาของชายชาวเลมันก็รีบปล่อยแล้วก็หนีหายไป กอแร้หันมองชายผู้ไล่เงือกพรายน้ำนั่นคือลุงคมที่กำลังค้างอยู่ในท่วงท่าเทน้ำบางอย่างลงไปในน้ำที่เจิงนองชายวัยกลางคนรู้ว่าทุกคนต่างสงสัยในสิ่งที่อยู่ในมือแกจึงบอกกับทุกคนหลังจากที่พบกับลุงศรีดึงร่างของกอแร้ขึ้นมาแล้วว่ามันเป็นน้ำมนต์ของพระคำเอาละครับเวลาในที่แห่งนี้มันถูกหยุดจริงๆหรืออีกทั้งพวกคณะเดินทางจะพลาดท่าให้กับกอแร้หรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านที่ตอบข้อความช้าด้วยนะครับเนื่องจากผมค่อนข้างจะทำงานหนักตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าป่วยแล้ว แต่ผมจะตอบข้อความที่ส่งมาของทุกคนแน่ๆครับ รักท่านผู้ชมเหมือนเคยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ